โอเคนะครับ เรามาดูโจทย์เพิ่มเติมอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า จากภาพคานหนัก 200 นิวตันนะครับ ก็น้ำหนักของคานก็น่าจะลงจากบริเวณตรงกลาง นะครับ เราแตกนะครับเนาะ แรงลงเลยนะครับ เป็น 200 นิวตัน เอา 20 นิวตันโทษทีนะครับ ยาว 20 เมตร ใช่ไหมครับ ความยาวก็คือตรงนี้นะครับ เราเรียกความยาวว่า L แล้วกันนะครับ หมายความว่า สุดความยาวของคานสีเหลืองนี่ก็คือ 20 เมตรนะครับ ยึดติดด้วยบานพับนะครับ ด้วยมุม 53 องศากับแนวดิ่งนะครับ ก็หมายความว่าตรงนี้เป็น 53 องศา นะครับ ก็หมายความว่าแนวใน มุมในแนวราบตรงนี้นะครับเราก็ต้องเป็น 37 องศา นะครับ เพราะว่ามันเป็นมุมฉากใช่ไหมครับ ถ้านี้ 53 นี่ก็ต้อง 37 โดยมีแรง 10 นิวตันดึงคานลงมานี่ครับ มี 10 นิวตันนะครับ ดึงปลายคานก็คือฝั่งขวาสุดลงมา ตามนี้นะครับ โอเค จงหาขนาดของแรงดึงเชือกที่ มัดติดกับคานไว้แน่นอนนะครับ ระบบนี้จะอยู่ได้นะครับ มีแต่แรงดึงลงใช่ไหมครับ จากน้ำหนักแล้วก็จากแรงดึง ก็ต้องมีแรงสักอย่างซึ่งเขาก็เรียกว่าแรงตึงเชือกนะครับ ตรงเนี้ย T เนี่ย กี่นิวตันนะครับ แล้วก็ดันบอกว่าแรงตึงเชือกตรงนี้ก็มัดห่างจากจุดหมุนด้านล่างนะครับ เท่าไหร่ครับนักเรียน 5 เมตร ตรงนี้คือ 5 เมตรนะครับ โอเคนะครับ แสดงว่า ถ้าตรงนี้ 5 เมตร ตรงนี้ก็ต้องเป็น 15 เมตร ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่า คานเนี่ยมันยาว 20 เมตร ใช่ไหมครับ ถ้าตรงนี้ 5 เมตรนี่ก็ต้อง 15 เมตร โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าดูจากภาพเนี่ยนะครับ ก็จริงๆจุดด้านล่างสุดก็คงจะต้องเป็น จุดที่มีบานพับติดอยู่นะครับเนาะ ก็มันก็จะมีแรงที่คานเนี่ยกระแทกผนังเข้าไป แล้วก็ผนังก็ต้องสร้างแรงปฏิกิริยาตอบนะครับ เราเรียกว่าแรง N แล้วกัน โอเคนะครับ มาดูซิว่าข้อนี้มีแรงกระทำกี่แรงนะครับ 1 ก็คือแรง N จากผนังนะครับ 2 น้ำหนักของคาน 20 นิวตัน 3 แรงที่เราดึงลง 10 นิวตันนะครับ และสุดท้ายก็คือแรงตึงเชือกที่ดึงคานนี้ไว้ นะครับ และมีขนาดเท่าไหร่ โจทย์บอกให้ไปหามานะครับ ต่อไปเมื่อเราแตกแรงเสร็จปั๊บเราก็มาดูนะครับว่าคานนี้มีแรงผ่านกี่จุดนะครับ ก็เริ่มต้นจากจุดล่างสุดนะครับ มีแรง N ใช่ไหมครับ แรง N ผ่าน จุดที่ 2 ก็คือแรงอะไรครับ จุดที่มีแรง ตึงเชือกดึงขึ้น ซึ่งโจทย์จะถามพอดี จุดข้างล่าง จุดข้างบนนะครับ จุดที่ 3 คือจุดที่น้ำหนักของคานลง และจุดที่ 4 ก็คือจุดที่ 10 นิวตันดึงลงนะครับ แน่นอนวันนี้เนี่ยนะครับ เราก็ควรจะต้องเลือกจุดข้างล่างให้เป็นจุดหมุน ใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะแรง N ตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้เลย และเราก็ไม่ต้องการจะหา นั้นจุดนี้ก็ควรจะเป็นจุดหมุน นะครับเมื่อเราให้จุดด้านล่างสุดเป็นจุดหมุนใช่ไหมครับจุดนี้นะก็จะเห็นว่ามีแค่แรง N เท่านั้นที่ผ่านจุดนี้ครูก็ ตัด N ทิ้งเลยนะครับ แล้วก็มาแบ่งโมเมนต์นะครับก็จะเห็นว่า ลากเราสมมุติสร้างเข็มนาฬิกาไปที่แรง T นะครับแรง T พยายามจะหมุนแบบนี้ตามหรือทวนลูกคำตอบก็คือ มันเป็นแรงที่สร้างโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา ใช่ไหมครับส่วน แรง 10 นิวตันกับแรง 20 นิวตันจะเห็นว่ามันพยายามจะดึงคานหมุนแบบนี้ ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยทั้ง 20 และ 10 นิวตันนี้ก็จะเป็นแรงที่สร้างโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา โอเคนะครับ เอาละแน่นอนว่าเมื่อระบบนี้มันสมดุลอยู่ได้ก็หมายความว่าโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา ใช่ไหมครับก็ต้องเท่ากับโมเมนต์ ตามเข็มนาฬิกา นะครับ โอเคนะครับโมเมนต์ทวนก็เกิดจากแรง T นะครับคูณกับระยะอะไรบางอย่างเว้นไว้ก่อนนะครับเนาะ โมเมนต์ตามก็จะเกิดจากอะไรครับ20 นิวตัน คูณกับระยะตั้งฉาก บวกกับ 10 นิวตันคูณกับระยะตั้งฉากนะครับคำถามคือระยะตั้งฉากที่ว่านี้คืออะไรนะครับเราจะต้องมีความรู้หนึ่งอย่างว่าสมมติครูสร้างสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเลียนแบบข้างบนเลย นะครับเนาะ แบบนี้นะ นี่คือมุมเซตา ใช่ไหมครับ ก็ด้านบนเห็นว่ามันก็จะมีสามเหลี่ยมที่มีลักษณะคล้ายกันที่ครูกำลังไฮไลท์สีเหลือง ใช่ไหมครับถ้าเราเรียกความยาวตรงนี้ว่า L ใช่ไหมครับเราก็จะทราบเลยว่าเส้นที่ถ้าเราแตกเวกเตอร์ L ไปในแนวราบ นะครับ มันก็จะเรียกว่า L อะไรครับ L cos theta ใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเกิดครูแตกเวกเตอร์ L อีกตัวขึ้นไปในแนวดิ่งจะเห็นว่ามันไกลมุมใช่ไหมครับมันก็จะเรียกว่า L sin theta ซึ่ง L sin theta ก็คือความยาวส่วนนี้เช่นกัน ใช่ไหมครับมันเท่ากันเนาะนั้นเนี่ยก็หมายความว่า ตรงนี้คือ L sin theta เราเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาละ <coughs> มาดูข้างบนนะครับ ถ้าเกิดครูเรียกความยาวเนี่ยว่า L ใช่ไหมครับก็หมายความว่าระยะในแนวราบมันก็คือ L cos theta แต่ว่า L มันมีหลายช่วงใช่ไหมครับ เอาตรงนี้ก่อนเนาะครูสนใจ 10 นิวตันนี่ก่อนน่าจะง่ายสุดเพราะว่า ถ้าเราสนใจ 10 นิวตัน L ก็คืออะไรครับ L มันก็คือความยาวทั้งหมดก็คือ 20 เมตร ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย 10 นิวตันตรงนี้อยู่ในแนวดิ่งเห็นไหมลูก ระยะที่คูณก็ต้องวัดจากจุดหมุนมายังแนวดิ่งนี้ในแนวราบมันก็คือเส้นนี้ ก็เต็มๆเลยใช่ไหมครับถ้าเส้นนี้คือ L ระยะที่ตั้งฉากกับ 10 นิวตันมันก็คือ L cos theta ใช่ไหมครับผมก็เขียนเลย L cos เซตา โอเคนะครับ ตอนนี้ครูเรียกว่า L1 เลยกัน L1 คืออะไรครับ L1 ก็คือ 20 เมตร โอเคนะครับ ต่อไปพอครูมาสนใจอะไรครับ แรง 20 นิวตัน มันเป็นแรงที่เกิดจากน้ำหนัก ซึ่งมันจะต้องลงกึ่งกลางอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ดูนะครับ 20 นิวตันเนี่ยอยู่ตรงนี้ จุดหมุนอยู่ตรงจุดซ้ายสุดใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่า 20 นิวตันเนี่ยต้องคูณด้วยระยะเส้นตั้งฉากที่มันเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นนี้นะครับ แล้วเส้นนี้คืออะไรครับ เส้นนี้มันก็คือ L1 cos เซตาแต่มันเป็นเพียงแค่กึ่งหนึ่งเท่านั้น เก็ตไหมครับ เมื่อน้ำหนักของคานมันลงกึ่งหนึ่ง ดังนั้นระยะคูณเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น L1 cos เซตาแต่จะต้องหาร 2 เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าน้ำหนักมันลงที่แค่กึ่งกลางของ L cos เซตาแต่ว่าหมายความว่าเรากำลังสนใจความยาวทั้งหมดของคาน ซึ่งครูเรียกว่า L1 เนาะ L1 ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ20 เมตรใช่ไหมครับ ทั้งหมดเลย ต่อมาเรามาดูนะครับ เรามาดูอะไรนะ เจ้า T ตรงนี้นะครับ แต่เราจะต้องวาดแนว T ให้ยาวหน่อยนะครับเนาะแนวแรง T แบบนี้ จุดหมุนคือตรงนี้นะครับ วัดจากจุดหมุนมาหาแนว T เห็นไหมครับ มันก็คือ L cos theta เหมือนกัน แต่ว่ากรณีนี้เนี่ย L มันไม่ใช่ 20 นะครับ มันเป็นการสนใจ L แค่นี้เอง แค่นี้คือ 5 เมตรใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย 5 เมตรตรงนี้เนี่ย ครูจะเรียกเส้นนี้ว่าเส้นอะไรดีครับนักเรียน คงต้องมีการตั้งชื่อใหม่เพื่ออ้างอิงนะครับ เพราะว่าเส้นสีเขียวนี้มันไม่ใช่ 10 20 ใช่ไหมครับ มันเป็นแค่ 5 เมตรใช่ไหมครูเรียกว่า L อะไรดี L 2แล้วกันเนาะ เป็น 5 เมตรนะครับ แต่มันจะเป็น L1 L2 นะครับ เส้นตรงเนี้ยมันก็เป็น L cos theta อยู่ดี L cos 37 ใช่ไหมครับ อันนี้คือ T นะครับ อันนี้คือ L นี่ก็ต้องเป็น L cos theta นะครับ ดังนั้นเนี่ย T คูณกับ L cos theta เต็มๆ แต่ว่าจะต้องเป็น L L2 นะครับ คูณกับ cos theta theta คือ 37 นะครับ ไม่ใช่ 53 นะครับ เราต้องใช้มุมตรงนี้นะ โอเค และ L2 คือแค่นี้ 5 เมตร แต่ L1 เนี่ยก็คือความยาวคานเต็มๆ 20 เมตรนะครับ ไปเลยนะครับ จะเห็นว่า cos theta เนี่ยเราแทบไม่ต้องได้แทนค่าเลย เพราะว่าในนี้มีสมการ 3 พจน์ใช่ไหมนักเรียน พจน์ 1 พจน์ 2 พจน์ 3 ใช่ไหมครับ cos theta มันก็คือ cos 37 หมดเลยนะครับ ดังนั้นเรารู้ว่า 37 มี cos เป็น4ส่วน5แต่มันคูณทุกพจน์เห็นไหมครับ มันคูณพจน์ที่ 1 นะครับ มันคูณพจน์ 1 พจน์ 2 แล้วก็พจน์ 3 ดังนั้นเราสามารถเอาสิ่งที่เหมือนกันที่คูณแต่ละพจน์เนี่ยตัดกันได้เลย นะครับที่มาก็คือเราจินตนาการว่าเราเอาคอสเซตาหารทุกพจน์ ในใจใช่ไหมครับเนาะมันก็จะตัดกันเป็น1ทุกพจน์ อะไรที่คูณทุกพจน์เหมือนกันตัดทิ้งได้เลยนะครับ T คือคำถามครูก็ค้างไว้ใช่ไหมครับ L2 คือความยาวสั้นๆตรงนี้เป็น5เมตรนะครับต้องคูณด้วย5นะครับเท่ากับอะไรครับนักเรียน20คูณกับ L1 L1 เรานิยามว่าเป็นความยาวของคานเต็มๆซึ่งก็คือ20เมตรใช่ไหมครับครูก็คูณด้วย20เมตร นะครับ อาจจะลืมหาร2ด้วยนะเพราะว่ามันน้ำหนัก20นิวตันมันลงตรึงกลางใช่ไหมครับ ต้องหาร2ของ L cos เซตานะครับ แล้วก็พจน์ต่อไปก็จะเป็นอะไรครับ10คูณด้วย L1 L1 ก็ยังเป็น20ใช่ไหมครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับพจน์นี้2ตัด20เป็น10 10คูณ20ก็จะเป็น200บวกกับ200ใช่ไหมครับแล้วก็ได้เท่าไหร่นะครับเอา5ที่ คูณอยู่ฝั่งซ้ายมือย้ายมาหารใช่ไหมครับ ก็จะได้แรงตึงเชือกเป็นเท่าไหร่ครับ400หารด้วย5ก็จะได้80นิวตันเป็นคำตอบข้อนี้นะครับเด็กๆโอเค